คุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกเหมือนกันครับว่าโอ้ผมโดนโจมตีกรณีที่คุณพนิกาวานิชหรือคุณช่อเนี่ยแหละเป็นกรรมการบริหารคณะก้าวหน้าเนี่ยได้พูดถึงร่างพรกจำกัดความรับผิดสำหรับบุคลากรสาธารณสุขในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ครับบอกว่าเรื่องนี้เป็นการดึงแพทย์มาบังหน้าลักไก่ออกกฎหมายนิรโทษกรรมกับรัฐบาลในการบริหารโควิด -19 ที่ผิดพลาดครับคุณอนุทินบอก จะลักไก่ได้ยังไงและจะนิรโทษกรรมใครล่ะเพราะร่างพรกดังกล่าวเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากไหนไม่ได้มาจากนักการเมืองไม่ได้มาจากผมมาจากองค์การวิชาชีพสภาวิชาชีพต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมาคมโรงพยาบาลเอกชนแพทยสภาก็เสนอให้มีกฎหมายลักษณะนี้ครับมีเพื่ออะไรล่ะเพื่อป้องกันคนทำงานที่อาจถูกฟ้องร้องจากการปฏิบัติหน้าที่ครับท่านรองอนุทินก็บอกด้วยนะครับสำหรับตัวโรคโควิด -19 เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามีกลายพันธุ์ การรักษาเนี่ย ไม่มีเวชภัณฑ์เฉพาะโรคไม่มีแนวทางเฉพาะทางก็เชื่อว่าคนทำงานเนี่ยหวังดีทั้งนั้นแหละครับคิดดูฮะคุณหมอก็จะฉีดวัคซีนให้กับท่านเขาจะทำอะไรให้กับท่านเนี่ยเขาอยากให้ท่านหายเป็นปกติไม่มีใครที่เข้ามาถึงแล้วแหมอยากจะฉีดยาให้ตายไม่มี
ค่ะ
อยากจะรักษาทุกคนให้ปลอดภัยโดยเฉพาะเรื่องของการรักษาหรือการจัดการวัคซีนเป็นงานของคุณหมอเป็นงานของแพทย์เป็นงานของข้าราชการประจำฝ่ายการเมืองไม่เกี่ยวทำในเรื่องของการสนับสนุนภารกิจนะครับไม่ได้ทำเพื่อป้องกันตัวเองเพราะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องทำเพื่อบุคลากรสาธารณสุขเพื่อให้เกิดความมั่นใจไม่ต้องมาวิตกกังวลต่ออนาคตและแน่นอนครับมีเจตนาสุจริตในการทำงานครับโอ้โหไม่อย่างนั้นคุณหมอพยาบาลก็จะยึกยักยึกยักเอ๊ะฉันจะรักษาดีไหมฉันจะดูแลเขาดีไหม
ค่ะ
เดี๋ยวจะโดนฟ้องเดี๋ยวจะโดน
ใช่ บางคนกลัวไง
เรื่องของละเมิดติดคุกติดตารางไปนะครับตรงนี้ก็เป็นกรอบป้องกันนะครับให้กับคนทำงานคุณอนุทินก็บอกย้ำว่าไม่มีลักไก่แน่นอนไม่มีความจำเป็นต้องลักด้วยจุดประสงค์ของพรกฉบับนี้ครับก็เพื่อป้องกันคนหัวใสไปฟ้องร้องเอาผิดคนทำงานนี่แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีคนจ้องเล่นงานแต่การเมืองบนความเหนื่อยล้าของคนทำงานหมอจิตอาสาหรือที่มาทำงานด้วยความเต็มใจเนี่ยเราต้องดูแลเขาร่างดังกล่าวเนี่ยชัดเจนเราไม่ได้ออกมาคุ้มครองคนใดคนหนึ่งหรือ
ค่ะ
และในคณะทำงานที่จะยกร่างกฎหมายฉบับนี้ครับก็ไม่ได้มีแค่หน่วยงานกำกับของกระทรวงแต่ยังจะมีภาควิชาชีพภาคกฎหมายเข้ามาร่วมดูแลด้วยนะครับดังนั้นจึงไม่อยากออกมาเพื่อจุดประสงค์เดียวเพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะครับอันนี้ก็ออกมาย้ำแหละนี่ไม่ได้ลักไก่แล้วก็
ค่ะ
อย่างที่คุณหมอบอกคุณหมอธเรศก็บอกว่าตรงนี้ฝ่ายนโยบายหรือ ข้าราชการทางการเมืองเนี่ยก็ไม่ได้รับอานิสงส์จากกฎหมายฉบับนี้นะครับ
ไม่ ค่ะ